กรรมคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมีอะไรบ้าง และทำอย่างไรถึงจะหมดกรรม ถึงจะร่ำรวย ลองมารับชมรับฟังกันดูนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ถูกเชื่อกันว่าเป็นคนที่มีบุญญาธิการ เป็นเทพเทวดาลงมาจุติ เพื่อสร้างสมบารมี และสร้างคุณงามความดีในโลกใบนี้ แต่ทว่าทำไมชีวิตของท่านจึงยังตกอับ ชีวิตตกต่ำไม่ขึ้นไม่เกิน ทั้งๆที่เป็นเทพเทวดา และผู้มีบุญลงมาเกิด บางคนก็มีกากบาทกลางฝ่ามืออยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา แต่แทนที่ชีวิตจะดีขึ้น จะร่ำรวย มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ และมีชีวิตที่สุขสบาย ประสบความสำเร็จไปซะทุกเรื่อง ตามที่หมอดู หรือหลายๆคนได้กล่าวไว้ และยังถูกกล่าวไว้ว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีชีวิตที่ร่ำรวย มีเงินมีทอง มีอาชีพการงานที่ดี จับอะไรทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ และง่ายดายไปหมดซะทุกเรื่อง แต่ว่าทำไมชีวิตของเราถึงยังตกต่ำและไม่เหมือนหมอดูกล่าวไว้เลย ในตำราอันศักดิ์สิทธิ์และหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ได้สอนไว้ว่าคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นเทพเป็นมนุษย์ หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่มีผลกรรมที่ตนเองได้สร้างสมมาแต่อดีต ด้วยเหตุนี้นี่แหละจึงทำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นเทพเทวดาลงมาจุติ เป็นคนที่มีบุญญาธิการก็ตาม แต่กรรมไม่ดีในอดีตชาติของท่านนั้น ก็ยังติดตามมาเพื่อให้ท่านได้รับผล และได้ใช้กรรมใช้เวรนั้นให้หมด และคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะมีผลกรรมหรือปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตของท่านในชาตินี้ นั่นก็คือ หนึ่ง มักจะทำความดีกับคนไม่ขึ้น ทำดีกลับไม่ได้ดี จะทำดีกับคนอื่นสักเท่าไรเขาก็ไม่เห็นหัว เขาก็ว่าเราเป็นคนไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ญาติพี่น้อง หรือคนใกล้ตัวทั้งหลาย ก็มีคนจำนวนหนึ่ง ที่เราทำดีกับเขา แต่เขาไม่ได้สนใจ ความดีของเราเลย ถึงแม้ว่าเราจะดีมากมายกับพวกเขาเท่าไหร่ก็ตาม แต่ในสายตาของเขานั้น เห็นเราเป็นศัตรูเขาอยู่ตลอด ที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะบุพกรรมที่ท่านเคยสร้างสมมาตั้งแต่อดีตชาตินั่นเอง เพราะในอดีตชาติก่อนที่ท่านจะมาเป็นเทพเทวดาอยู่บนสวรรค์นั้น ท่านได้เคยสร้างกรรมซึ่งมาบัดนี้ท่านจึงต้องได้ใช้กรรมใช้เวร หรือรับผลกรรมที่ท่านได้สร้างไว้นั่นเอง สอง ท่านมักจะมีปัญหาทางด้านการเงิน การทองขาดมืออยู่ตลอด ถึงแม้จะทำงานหนัก หรือหาเงินมาได้เยอะสักเท่าไหร่ก็ตาม เงินเหล่านั้นก็ไม่พอใช้ ไม่พอค่าใช้จ่ายเลย และมักจะมีแต่ปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน จับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมาก จนถึงขั้นเป็นหนี้เป็นสินเลยก็มีบางครั้ง ตามที่บุพกรรมหนักเบาที่ท่านเคยสร้าง บางคนก็เป็นหนี้เป็นสิน บางคนก็ไม่มีหนี้มีสิน แต่มักจะมีปัญหาทางด้านเงินขาดมืออยู่ตลอด และอีกอย่างหนึ่ง เมื่อท่านได้เงินมาแล้วก็มักจะมีปัญหาที่ท่านเก็บตังค์ไม่อยู่ เมื่อได้เงินมาแล้ว กระเป๋าของท่านมักจะร้อน คือมักจะมีปัญหามีสิ่งจำเป็น ที่ท่านต้องหยิบเงินออกมาจากกระเป๋าเพื่อใช้จ่ายหรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเอง และที่เงินขาดมือของท่านอยู่ตลอดนั้น ก็เป็นผลมาจากกรรมดีในการให้ทานของท่านนั้น ยังไม่มีมากพอ เมื่อท่านไปเสวยสุขอยู่บนสวรรค์นั้น จึงทำให้บุญเก่าของท่านนั้น จางหายและหมดไป ซึ่งเมื่อท่านมาบังเกิดในโลกมนุษย์ จึงทำให้ปัญหาทางด้านการเงินของท่านนั้น มักจะมีความยุ่งยากอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นการให้ทานแก่พระภิกษุสงฆ์หรือการบริจาคสิ่งของ ให้คนยากไร้นั้นจึงสำคัญมาก บุญเก่าบารมีเดิมที่ท่านเคยสร้างสมมานั้น จึงจะสั่งสมให้ชีวิตของท่านดีขึ้น การเงินของท่านจะกลับมาลื่นไหล แล้วไม่มีปัญหาทางด้านการเงินอีกเลย สาม คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะเป็นคนใจร้อนโมโหง่าย มักจะไม่มีเหตุผลในบางครั้ง ซึ่งเมื่อมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามากระทบจิตใจ ก็ทำให้จิตใจต้องร้อนวูบวาบ ความโมโหเกิดและขาดสติในการใช้ชีวิต การตัดสินใจหรือแก้ปัญหาต่างๆไม่ได้ ซึ่งบางครั้งก็มักจะทำให้ปัญหาเล็กๆน้อยๆ กลายเป็นปัญหาใหญ่โต และกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปในที่สุด ทั้งๆที่ปัญหาเหล่านั้นก็ไม่ได้ใหญ่โตสักเท่าไหร่ แต่ว่าเนื่องจากคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนใจร้อนง่าย จึงทำให้ปัญหานั้นใหญ่โต แต่กรรมเหล่านี้ก็เกิดขึ้นเฉพาะบางคนเท่านั้น เพราะว่าบางคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ก็ได้ฝึกจิตตัวเองมาดีแล้วในอดีตชาติก่อน ซึ่งมาในปัจจุบันนี้ผลกรรมเหล่านั้น จึงไม่มีผลอะไรต่อชีวิต เพราะจิตใจของท่านนั้นฝึกให้มีความเยือกเย็น มีความรู้แจ้งตั้งแต่อดีตชาติแล้ว ยังไงก็ตามสำหรับคนที่มีอารมณ์ร้อนนั้น เมื่อท่านได้ถือบุพกรรมนี้มาแล้วก็ขอให้ท่านจงระมัดระวังตัวเอง เพราะจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอด และนอกจากนั้นแล้วท่านก็ยังจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพอีกด้วย คือจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในชีวิตครอบครัวของท่าน ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเอง ญาติพี่น้องหรือสมาชิกในครอบครัว ซึ่งปัญหานี้ก็เป็นกรรมเก่าของท่านนั่นเอง แต่ยังไงก็ตามบุพกรรมทางด้านสุขภาพนั้นไม่ค่อยหนักหนาสักเท่าไหร่ค่ะ แต่จะมีโรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น สรุปแล้ว ที่ชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไม่ก้าวหน้ามีแต่ปัญหาอุปสรรค และไม่ร่ำรวยไม่มีเงินมีทอง และมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเลย ก็เป็นเพราะผลกรรมเหล่านี้นี่แหละ ที่คอยหยุดรั้งชีวิตไม่ให้ท่านมีความก้าวหน้า มีความสำเร็จในชีวิต แต่ถ้าท่านอยากให้ชีวิตของตนเองดีขึ้น มีเงินมีทองและมีงานที่ดี มีชีวิตที่สุขสบาย มีชีวิตที่ประสบผลสำเร็จ ขอให้ท่านรักษาศีลค่ะ เพราะเนื่องจากว่าท่านเป็นเทพเทวดา หรือผู้ที่มีบุญลงมาเกิด ซึ่งการรักษาศีลห้านั้น จะช่วยส่งสัญญาณให้เพื่อนเทพเทวดาที่อยู่บนสวรรค์นั้นได้มาช่วยท่าน หรืออนุโมทนาบุญกับท่าน และยังเป็นการช่วยเสริมชะตา เสริมวาสนา เสริมบุญบารมีให้ท่านอีกด้วย ซึ่งถ้าท่านรักษาศีลห้านั้น ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว เพราะท่านเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการอยู่แล้ว ท่านจะร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชค มีลาภ และประสบความสำเร็จในชีวิต เทพเทวดาที่รู้จักกับท่านในเมื่อก่อนนั้นก็จะให้โชคให้ลาภ และดลบันดาลโชคลาภให้เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และอีกอย่างหนึ่ง ขอให้ท่านหมั่นให้ทาน หมั่นสร้างบุญให้เยอะ จึงจะทำให้ชะตาชีวิตของท่านนั้น มีความเจริญก้าวหน้า มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต เพราะโดยพื้นฐานแล้ว บุญบารมีของท่านก็มีมากเลยทีเดียว ถ้าท่านสร้างบุญบารมีเพิ่มเติม ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นไม่ตกต่ำ ไม่มีปัญหาทางด้านความรัก ทางด้านการเงิน และด้านต่างๆ ที่เป็นผลพวงกับบุพกรรมของท่านแต่อดีตชาติ ถ้าท่านรักษาศีลห้า หมั่นให้ทานชีวิตของท่านนั้น จะเจริญรุ่งเรือง ผลเก่าจะช่วยส่งเสริม ท่านจะร่ำรวย มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ และประสบความสำเร็จในชีวิตตามที่หมอดูทั้งหลายได้กล่าวไว้ว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนมีบุญญาธิการ เป็นคนถือดวงชะตาร่ำรวยมาตั้งแต่เกิด สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบพระคุณที่ฟังมาจนถึงตอนจบนะคะ และอย่าลืมกดติดตามและพิมพ์คำว่าสาธุ ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์ รับโชค เปิดเอาสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของท่านนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ